พื่อนเนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะเนี่ยค่ะเนาะน่าจะเป็นดอกชบานะคะเนาะนะคะ ก็สีสันก็ สดใสแล้วก็สวยงามตาเหลืองๆนะคะเนาะนะคะบางทีก็มีแบบแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงมามาเห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงก็ นะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน นะคะเนาะนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็นดอกชบาดอกชบานี่ก็สีสวยค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะเนี่ยค่ะเนาะน่าจะเป็นดอกชบานะคะเนาะนะคะก็สีสันก็ สดใสแล้วก็สวยงามตาที่ดอกเดียวค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะแต่ดอกเดียวก็ดอกใหญ่บานมากค่ะเพื่อนๆบานสวยงามมากค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เกสรเขานะคะเนาะเนี่ยค่ะเกสรใหญ่เพื่อนๆทุกคน ดอกใหญ่มากๆค่ะ สวนเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะเนาะตรงกลางเขาเนาะนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆทุกคนเกสร ดอกใหญ่นะคะเนาะดอกมีด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆทุกคนแต่เราไม่เคยเห็นค่ะเนาะนะคะสีสัน สดใสนะคะเนาะสดสวยนะคะเพื่อนๆทุกคน สีสันสวยงามมาก เนาะนี่ค่ะก็ต้นเขาก็อยู่ข้างในนะคะเนาะนะคะนะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูเรียนก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะเนี่ยค่ะเนาะน่าจะเป็นดอกชบานะคะเนาะนะคะก็สีสันก็ สดใสแล้วก็สวยงามตาจ้านะคะเนาะ เดี๋ยวเอามาเก็บภาพบรรยากาศดอกชบาสีสวยๆเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะเนาะตรงกลางเขาเนาะนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆทุกคนเกสร ดอกใหญ่นะคะเนาะดอกเหลืองๆนะคะเนาะนะคะบางทีก็มีแบบแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงมามาเห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงก็ นะคะเนาะนะคะไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากหนูแดงจะเห็นชบาออกออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะออกเป็นสีเหลืองนะคะเนาะชบาเหลืองก็มีชบาชมพูก็เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ ดอกสวยงามมากขนาดไหนนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าหนูแดงก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะดอกชบาสีชมพูนะคะเนาะจ้านะคะเนาะ แดงก็มาเก็บภาพบรรยากาศดอกชบาสีสวยนะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้เป็นสวนเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะเนาะตรงกลางเขาเนาะนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆทุกคนเกสร ดอกใหญ่นะคะเนาะดอกสีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนาะสีออกม่วงบานเย็นบานเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเกสรตรงกลางนะคะเนาะเนี่ยค่ะเขาก็มีเกสรตรงกลางได้ด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเหลืองๆนะคะเนาะนะคะบางทีก็มีแบบอ่าแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงมามาเห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงก็อ่า นะคะเนาะต้นชบานะคะเนาะนะคะอยู่ไกลๆกันนะคะเนาะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมองดูแล้วก็งามตาด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะ สวยงามจริงๆค่ะเหลืองๆนะคะเนาะนะคะบางทีก็มีแบบอ่าแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงมามาเห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงก็อ่า นะคะเนาะสวยค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน ดอกชบาก็ น่าจะมีต้นชบานะคะเนาะนะคะอยู่ไกลๆกันนะคะเนาะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมองดูแล้วก็งามตาด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะ สวยงามจริงๆค่ะต้นอยู่ข้างในแต่ว่าเขาก็แตกกิ่งออกมาข้างนอกนะคะเนาะนะคะแตกกิ่งออกมาข้างนอกก็มาเป็นดอกนะคะเนาะนะคะเพื่อนๆทุกคน เนาะ เป็นดอกไห้ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน ดอกชบาก็ น่าจะมีค่ะแต่หนูแดงก็เห็นชบาสีชมพูนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เออไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าให้เพื่อนๆได้ชมกันเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ ดอกสวยงามมากขนาดไหนนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าหนูแดงก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะดอกชบาสีชมพูนะคะเนาะมีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆทุกคนแต่เราไม่เคยเห็นนะคะเนาะไว้ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน ดอกชบาก็ น่าจะมีสีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนาะสีออกม่วงบานเย็นบานเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเกสรตรงกลางนะคะเนาะเนี่ยค่ะเขาก็มีเกสรตรงกลางได้ด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเป็นธรรมชาติของเขาค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ธรรมชาติอ่าที่สวยงามนะคะเนาะนะคะได้มองดูแล้วก็ สดชื่นนะคะเนาะเห็นกับเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเป็นธรรมชาติของเขาค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะเนาะนะคะได้มองดูแล้วก็ สดชื่นนะคะเนาะเห็นต้นอยู่ข้างในแต่ว่าเขาก็แตกกิ่งออกมาข้างนอกนะคะเนาะนะคะแตกกิ่งออกมาข้างนอกก็มาเป็นดอกนะคะเนาะนะคะเพื่อนๆทุกคน เนาะ เป็นดอกไฮพีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆทุกคนแต่เราไม่เคยเห็นนะคะเนาะต้นชบานะคะเนาะนะคะอยู่ไกลๆกันนะคะเนาะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมองดูแล้วก็งามตาด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะเนี่ยค่ะเนาะน่าจะเป็นดอกชบานะคะเนาะนะคะก็สีสันก็ สดใสแล้วก็สวยงามตานะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้เป็นเหลืองๆนะคะเนาะนะคะบางทีก็มีแบบอ่าแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงมามาเห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะแมลงนะคะเนาะนะคะแมลงก็อ่า นะคะเนาะตุนอยู่ข้างในแต่ว่าเขาก็แตกกิ่งออกมาข้างนอกนะคะเนาะนะคะแตกกิ่งออกมาข้างนอกก็มาเป็นดอกนะคะเนาะนะคะเพื่อนๆทุกคน เนาะ เป็นดอกให้นะคะไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากหนูแดงจะเห็นชบาออกออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะออกเป็นสีเหลืองนะคะเนาะชบาเหลืองก็มีชบาชมพูก็มีดอกเดียวค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะแต่ดอกเดียวก็ดอกใหญ่บานมากค่ะเพื่อนๆบานสวยงามมากค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เกสรเขานะคะเนาะเนี่ยค่ะเกสรนะคะเนาะ แดงก็มาเก็บภาพบรรยากาศดอกชบาสีสวยๆนะคะไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากหนูแดงจะเห็นชบาออกออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะออกเป็นสีเหลืองนะคะเนาะชบาเหลืองก็มีชบาชมพูค่ะก็ดอกก็อยู่ใกล้ๆก็ดอกชบานี่นะคะเนาะนะคะน่าจะเป็นนะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ ดอกสวยงามมากขนาดไหนนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าหนูแดงก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะดอกชบาสีชมพูนะคะเนาะส่วนเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะเนาะตรงกลางนะคะเนาะนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆทุกคนเกสร ดอกใหญ่นะคะเนาะดอกนะคะ ดมกลิ่นเกสรนะคะเนาะนะคะก็บินนะคะเนาะธรรมชาติจริงๆมีด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆทุกคนแต่เราไม่เคยเห็นนะคะเนาะจริงค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนาะสีออกม่วงบานเย็นบานเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเกสรตรงกลางนะคะเนาะเนี่ยค่ะเขาก็มีเกสรตรงกลางได้ด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะดอกไม้นะคะเนาะก็ถัดมาก็เป็นดอกอันเนี้ยค่ะเนาะนะคะอันนี้ก็นาเขาจะเรียกว่าดอกอ่า ทองอุไรหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะเนาะเนี่ยเขาดอกไม้นะคะเนาะก็ถัดมาก็เป็นดอกอันเนี้ยค่ะเนาะนะคะอันนี้ก็นาเขาจะเรียกว่าดอกอ่า ทองอุไรหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะเนาะเนี่ยจ้านะคะเนาะ แดงก็มาเก็บภาพบรรยากาศดอกชบาสีสวยๆค่ะหนูแดงก็เอามาเก็บภาพบรรยากาศอ่า ดอกไม้สวยๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะเนี่ยค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน นะคะเนาะนะคะก็สวยงามนะคะต้นชบานะคะเนาะนะคะอยู่ไกลๆกันนะคะเนาะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมองดูแล้วก็งามตาด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะ สวยงามจริงๆค่ะต้นชบานะคะเนาะนะคะอยู่ไกลๆกันนะคะเนาะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมองดูแล้วก็งามตาด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะ สวยงามจริงๆค่ะสวนเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะเนาะตรงกลางนะคะเนาะนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆทุกคนเกสร ดอกใหญ่นะคะเนาะดอกนะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูเดียงก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้นะคะข้างมองไปข้างบนนี่ก็เป็นวิวนะคะเนาะเป็นตึกนะคะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะนะคะหนูเดียงก็เก็บค่ะแล้วบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะคะไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากหนูแดงจะเห็นชบาออกออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะออกเป็นสีเหลืองนะคะเนาะชบาเหลืองก็มีชบา ชมพูก็เนาะสีสวยงามมากเขาก็มีแบบ เกสรนะคะเนาะนะคะเกสร เป็น เกสรแบบ ออกเหลืองๆนะคะเนาะนะคะเกสรออกให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ ดอกสวยงามมากขนาดไหนนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าหนูแดงก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะดอกชบาสีชมพูนะคะเนาะจ้านะคะเนาะ แดงก็มาเก็บภาพบรรยากาศดอกชบาสีสวยๆค่ะแต่หนูแดงก็เห็นชบาสีชมพูนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ ไม่มีอะไรด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าจริงค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนาะสีออกม่วงบานเย็นบานเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเกสรตรงกลางนะคะเนาะเนี่ยค่ะเขาก็มีเกสรตรงกลางได้ด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะเนาะสีสวยงามมากเขาก็มีแบบ เกสรนะคะเนาะเนี่ยค่ะเกสร เป็น เกสรแบบ ออกเหลืองๆนะคะเนาะนะคะเกสรออกตุ่นอยู่ข้างในแต่ว่าเขาก็แตกกิ่งออกมาข้างนอกนะคะเนาะนะคะแตกกิ่งออกมาข้างนอกก็มาเป็นดอกนะคะเนาะนะคะเพื่อนๆทุกคน เนาะ เป็นดอกนะคะข้าง